เพราะที่ผ่านมาเนี่ยต้องส่งให้กับอีกประเทศหนึ่งก็คืออิสราเอลในการรับมือกับการโจมตีของอิหร่านแล้วก็ทำสงครามในกาซาด้วยทำสงครามในกาซาเนี่ยก็ต้องใช้ขีปนาวุธในการสกัด บรรดาโดรนแล้วก็จรวดที่ยิงมาจากฮูตีนะเพราะฉะนั้นในคลังเหลือน้อยกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็เลยบอกว่าเพื่อที่จะ ให้ความมั่นคงของอเมริกาเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออเมริกาต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นขอเก็บไว้ใช้เอง โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานอ้างคำพูดเจ้าหน้าที่ ระดับสูงของทำเนียบขาวที่
But I also wanted to give an update on the tragedy that happened here in Washington, D C, and provide a little bit more information as
ระบุว่า รัฐบาล ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกำลัง พิจารณาระงับการส่งอาวุธบางประเภท
actively
ไปยังยูเครนรวมถึงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ
uh, working uh, to investigate, understand what occurred and why.
หลัง จากมีการพิจารณาทบทวนการใช้จ่ายทางการทหารและ
Um, at about eight thirty A M last night,
การสนับสนุน
the U H sixty assigned to the U S Army Aviation Brigade
ของสหรัฐอเมริกาต่อประเทศต่างๆคือ
uh, in the Military District of Washington, Fort Belvoir, Virginia, collided tragically
สหรัฐเนี่ยให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศยูเครนไปอย่างเช่น Patriot
in civilian air launch. Um, the, the unit involved, the Army unit involved, the Bravo Company, twelfth Aviation Battalion at Fort
แต่ให้ ไป เฉพาะเครื่อง ไม่พอ มันต้องมีขีปนาวุธ
Belvoir. Uh, it was an annual proficiency training flight.
ไปด้วย นะแล้ว ขีปนาวุธ เนี่ยในช่วงสามปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยใช้เยอะมากเพราะว่าถ้ารัสเซียยิงเข้ามายูเครนก็ต้องยิงสกัดหนึ่งต่อหนึ่ง
Uh, and when we look at the pros and cons um,
เพราะฉะนั้นมันใช้เยอะทุกวันเฉพาะกระสุนปืนใหญ่เนี่ยตามรายงานเขาบอกวันหนึ่งอ่ะห้าสิบ
it was series, and
ขออภัย ห้าพัน หกพัน
required
ลูกที่ยิงใส่กัน
night evaluation
เพราะฉะนั้นสามปีครึ่งเนี่ย
night.
คลังมันก็ล่อยหลอผลิตไม่ทัน
We anticipate
ก็เลยทำให้มีข่าวแบบนี้ออกมา
determine whether
โดยตอนนี้พีทเฮกเซกรัฐมนตรีกลาโหมลงนามในการพิจารณาทบทวนดังกล่าวซึ่ง
the order the right elements the time of the incident.
เจ้าหน้าที่ที่ให้
But I also wanted to give an update on the tragedy
ข่าวซี เอ็น เอ็นก็ระบุนะคะว่า
Washington, D C, and provide a little bit more information as we are
การทบทวน และ มาตรการที่จะระงับการส่งอาวุธเนี่ย
actively uh,
มันเกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
investigate why. Um,
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าคำสั่งนี้จะกระทบกับการต่อส่งความช่วยเหลือไปชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ยูเครนหรือไม่ มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วจากแอนนาเทลลี่นะคะเป็นรองโฆษกทำเนียบขาว บอกว่าการตัดสินใจดังกล่าวก็คือการระงับไม่ส่งขีปนาวุธและอาวุธยุทโธปกรณ์บางประเภทไปให้ยูเครน เนื่องมาจากต้องการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของสหรัฐมาเป็นอันดับแรกก่อน หรือนโยบายที่เรียกว่า American First โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเราสำนักข่าว Politico ของสหรัฐได้รายงานโดยให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐได้มีการระงับการส่งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศและอาวุธความแม่นยำอื่นๆไปยังยูเครนเนื่องจากกังวลว่าคลังอาวุธของสหรัฐ จะร่อยหลอ จนอยู่ใน สภาวะที่ อันตรายเกินไป คือสหรัฐก็ต้องการมีสำรองเพื่อใช้ในกิจการบางอย่างนะ โดยการตัดสินใจดังกล่าวก็ได้รับการผลักดัน แล้วก็แรงสนับสนุนจากเอลบริด คอลบี้ คนนี้เป็นใคร เป็นหัวหน้าฝ่ายนโยบายของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นหลังจากมีการตรวจสอบคลังอาวุธของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ จนไปเจอว่าจำนวนกระสุนปืนใหญ่ จำนวนขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ และอาวุธความแม่นยำทั้งหมดของสหรัฐกำลังร่อยหลอลง โดยการระงับการส่งอาวุธเหล่านี้เป็นการระงับอาวุธที่รัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนเคยลงนามอนุมัติให้ส่งมอบไปยังยูเครน ซึ่ง อันนี้คือ เป็น ยุทโธปกรณ์ที่สัญญาแล้วว่าจะให้ เพราะว่าตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยยังไม่เคยมีการอนุมัติแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครนเลย ที่ส่งส่งไปเนี่ยมันเป็นของที่ค้างไว้จากคำสัญญาสมัยโจไบเดน ทีนี้แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเพนตากอนของสหรัฐระงับการส่งขีปนาวุธสำหรับแพทริออตแล้วก็ขีปนาวุธความแม่นยำสูงรวมถึงกระสุนปืนใหญ่ แปลว่าสิ่งที่สมัยไบเดนได้สัญญาไว้ให้เนี่ยมันจะให้ไม่ครบ อันนี้ก็จะเป็นความลำบากของยูเครนนะเพราะว่า ยูเครนกำลังต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ประเภทนี้ เพื่อที่จะรับมือกับการโจมตีของรัสเซียในช่วงฤดูร้อนนะ Summer Offensive กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่หยุดพักในช่วงของฤดูหนาวเนื่องจากอากาศแล้วก็สภาพของพื้นดินไม่เป็นใจต่อการเคลื่อนทัพ เราก็เห็นมาสองปีติดต่อกันแล้วที่ช่วงฤดูหนาวทางรัสเซียจะมีการยุติการรุกไว้นะเพราะว่าดินมันนิ่มเกินไป เกินกว่าที่จะมีการเคลื่อนยุทโธปกรณ์หรือว่ารถถังเพราะฉะนั้นพอหน้าร้อนเนี่ยกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยคาดว่าจำนวน หมื่นๆนายทหารรัสเซียเนี่ยก็จะเคลื่อนทัพเข้ามา แล้วมาอยู่ในจังหวะเดียวกันกับที่สหรัฐจะระงับการส่งขีปนาวุธแล้วก็กระสุนปืนใหญ่ให้กับยูเครนกระสุนปืนใหญ่นี่ เป็น เขาเรียกปัจจัยที่สำคัญมากในการสู้รบภาคพื้นดินของยูเครนนะ ในการรบภาคพื้นดินระหว่างยูเครนกับรัสเซีย มันเหมือนกับสภาพการรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นสงครามรถถังสงครามปืนใหญ่ก็คือเคลื่อนรถถังแล้วก็ยิงปืนใหญ่ใส่กัน ระยะไม่ไกลกันมากนักแล้วใช้กระสุนเยอะมากแต่ละวันเมื่อกี้รายงานไปช่วงพีคเนี่ยวันหนึ่งใช้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ลูกเพราะฉะนั้น มันก็ร่อยหลอนะ ยูเครนได้กระสุนปืนใหญ่บ้างจากสหภาพยุโรปแต่ว่าส่วน มากเนี่ยมาจากสหรัฐ ส่วนรัสเซียได้จากใคร รัสเซียก็ใช้เปลืองใช้เยอะมาก แล้วได้มาจากเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือตอนนี้เป็นผู้ผลิตกระสุนปืนใหญ่หลักให้กับทางรัสเซีย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยูเครนไม่ได้จากสหรัฐก็แปลว่า Summer Offensive การสู้รบในฤดูร้อนนี้ ยูเครนอาจจะต้องรับมือหนัก ทีนี้ไปดูนิดหนึ่งนะ ว่าอาวุธที่ถูกระงับไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีนอกเหนือจากกระสุนปืนใหญ่แล้วที่สำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการมากๆอีกตัวหนึ่ง กระสุนปืนใหญ่นี่เอาจากยุโรปได้ แต่อันเนี้ยไม่ได้ มันคือขีปนาวุธที่ใช้กับ Patriot Patriot ก็คือ Air Defense System ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะ เพื่อที่จะใช้สกัดการโจมตีของรัสเซียซึ่งจำนวนมากและส่วนใหญ่มาโจมตีเป้าหมายพลเรือน อาวุธที่จะมีการระงับคือขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot กระสุนปืนใหญ่ชนิดแม่นยำ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ขีปนาวุธ Hellfire จรวดป้องกันภัยทางอากาศ Stinger และขีปนาวุธอื่นๆที่ยูเครนใช้ยิงจากเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก นี่ก็ยูเครนมีประจำการอยู่ประมาณสองฝูงได้รับบริจาคมาจากชาติยุโรป แต่ว่าขีปนาวุธที่ใช้กับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เนี่ยมันต้องเอามาจากสหรัฐ เอฟ สิบหก ตอนนี้ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการสกัดการยิงขีปนาวุธของรัสเซียนะ มันใช้วิธีสองวิธีก็คือใช้เครื่องบินสกัดกับใช้ Air Defense System ซึ่งอยู่บนพื้นดินสกัด แต่ตัวสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือขีปนาวุธที่ใช้กับระบบ Patriot ตอนนี้ยูเครนมีอยู่หกระบบหรือหกตัว โดยขีปนาวุธของระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot โดยเฉพาะตัวที่เรียกว่า แพ็ก สาม ซึ่งใช้สกัดขีปนาวุธที่ทันสมัยหัวหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ปัญหาที่สหรัฐไม่ส่งให้เนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องราคา แต่มันอยู่ที่กระบวนการผลิตขีปนาวุธตัวนี้ก็คือ แพ็ก สาม ที่ใช้กับระบบ Patriot เนื่องจากมันมีศักยภาพจำกัดนะ คือบริษัทผู้ผลิตขีปนาวุธตัวนี้ Lockheed Martin บริษัทค้าอาวุธขนาดใหญ่ของสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ผลิต ปีหนึ่งเนี่ยผลิตแพ็คสามประมาณห้าร้อยหัวต่อปี ตอนก่อนเกิดสงครามเนี่ยมันก็พอพอไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่เวลา เกิด war หรือว่า armed conflict ในที่ต่างๆก่อนสงครามยูเครนเนี่ยไม่ค่อยเห็นการใช้พวกขีปนาวุธ ที่มีอานุภาพขนาดนี้จนกระทั่งสงครามยูเครนเราก็เห็นใช้กันเยอะ ห้าร้อยหัวต่อปีปรากฏไม่พอ ปีที่แล้วเนี่ย ก็มีการตัดสินใจจะเพิ่มการผลิตล็อกฮิดมาตินบอกว่าจะเพิ่มเป็นหกร้อยหัว แต่ก็ยังไม่พอ ปีหน้า จะเพิ่มเป็นหกร้อยห้าสิบหัว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น ใช้เยอะ ผลิตได้เท่าเดิม มันก็เลยเหลือในคลังน้อยลง นะแล้วแถมหัวหนึ่งก็สี่ล้านดอลลาร์สหรัฐสกัดทีหนึ่งนี่แพงมากเลย ที่เขา ไม่สามารถผลิตได้มากกว่านี้หรือถ้าจะผลิตได้เร็วกว่านี้ก็ต้องใช้เวลาก็เพราะว่ากระบวนการผลิตแพ็กสามเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนและใช้เวลาพอสมควร ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต ถ้าไปเทียบกับความต้องการในการใช้กับอัตราที่ผลิตได้เนี่ย โดยเฉพาะยูเครนเนี่ยเขาก็ประเมินว่า ไม่ไหวละ ไม่พอ ผลิตไม่ทันนะแล้ว มีคำถามต่อว่า แล้วสหรัฐจะเก็บไว้ทำไม สมมติว่าปีหนึ่งผลิตได้หกร้อยหัวส่งให้ยูเครนสามร้อยที่เหลือไปไหนบ้าง มีรายงานนะคะว่าบางส่วนเนี่ยถูกส่งไปอิสราเอล เมื่อเช้าพี่นาเล่าไปนิดหนึ่งตอนที่ทรัมป์ไปประชุมนาโต้ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยแล้วก็เปิดแถลงข่าวแล้วมีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเป็นนักข่าวยูเครนอยู่ บี บี ซี ประจำโปแลนด์ ก็ยกมือถามทรัมป์บอกว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ยูเครนจะซื้อระบบ Patriot รวมถึงขีปนาวุธ Patriot จากทางสหรัฐเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวนี้ออกมาว่าสหรัฐจะไม่ส่งให้แล้วเซเลนสกี้ก็พยายามที่จะ ขอซื้อ นะบอกว่าไม่ให้ก็ได้แต่ขอซื้อแล้วทรัมป์ก็ไม่ตอบ จนกระทั่งวันที่แถลงข่าวแล้วนักข่าวถามเนี่ยทรัมป์ก็เลยบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่อยากให้ปัญหามันก็คือว่า ขีปนาวุธตัวเนี้ยมันมีคนต้องการใช้เยอะ แล้วเราก็ส่งไปให้อิสราเอลค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นกำลังรับมือกับการโจมตีของอิหร่านแล้วส่วนของสหรัฐเนี่ย เหมือนกับก็ขีดเส้นใต้ไว้ว่าตัวเองก็ต้องมีเหมือนกันเพราะว่า สหรัฐก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในไต้หวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่มีของเนี่ย มันก็จะ ทำอะไรลำบาก ก็เลยต้องขอเก็บในคลังไว้บ้างไม่สามารถส่งให้ยูเครนได้ นะฮะ ซึ่ง พอมาถึงจุดนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่ายูเครนจะไม่ได้รับยุทโธปกรณ์ บางตัวที่สำคัญจากสหรัฐ ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณหรือเงินในการซื้อก็ตามแต่มันไม่มีของ เพราะฉะนั้น จะทำยังไงยูเครนจะทำยังไงเพราะว่าไอ้พวกนี้เขาผลิตเองไม่ได้ยูเครนผลิตอย่างอื่นได้แต่ผลิตขีปนาวุธแพทสามไม่ได้แน่ๆนะที่ใช้สกัดขีปนาวุธของเอ่อรัสเซีย แล้วก็ที่ใช้กับระบบ Patriot แล้วยุโรปทำได้ไหม ยุโรปก็ไม่สามารถ ผลิตตัวที่ใช้กับ Patriot ได้เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีของสหรัฐ